สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม ขออนุญาตถอดหน้ากาก หน่อยนะครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คนะครับ Hotel Sierra One Foxtrot Victor Lima นายกสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ วันนี้ขอเวลาสั้นๆมาคุยกันมาทำความรู้จักกัน กับ Repeater นะครับ ระบบทวนสัญญาณหรือที่เราเรียกกันว่า Repeater นะครับแต่คราวนี้ละเราคุ้นเคยกันที่เป็นอนาล็อกกันมาหลายสิบปีละ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ดิจิตอล repeater นะครับในกิจกรรมวิทยุสมัครเล่นนะครับ ในโดยเฉพาะเรื่องของ DMR ซึ่งปัจจุบันนี้ทางทาง แรส นะครับทางสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้ติดตั้งขึ้นตัวแรก ในประเทศไทยนะครับ เพื่อครอบคลุมให้บริการพื้นที่ครอบคลุมในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับปัจจุบันตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งก็มีพื้นที่ ตามที่เราคำนวณไว้นะครับแล้วก็ตรงตามที่เราคำนวณไว้ทุกอย่างก็ครอบคลุมหมดนะครับพื้นที่รอบๆกรุงเทพนะครับ ที่เราลองทดสอบกันล่าสุดก็ไม่ว่าสายอากาศติดตัวเครื่องนะครับก็สามารถรับฟังได้ชัดเจนนะครับ ก็ สายอากาศติดรถยนต์ก็สามารถไปไกลนะในบริเวณถึงปริมณฑลได้นะครับ ตอนนี้เรามารู้จักกันว่าไอ้เจ้า ดิจิตอล repeater เนี่ยมันมันคืออะไร นะครับมันจริงๆมันก็คือเหมือน repeater ทั่วไปแหละที่เราใช้กันอยู่เพียงแต่ว่ามัน มันเป็นดิจิตอลแต่ระบบดิจิตอลที่เราใช้ที่เราเลือกใช้ปัจจุบันนี้เนี่ยจริงๆมันมีมีหลาย หลาย repeater ที่คุ้นเคยกันนะครับหลายจังหวัดที่เราก็มี D-Star นะครับปัจจุบันนี้เราก็จะมี DMR นะครับเป็นอีกค่ายหนึ่งซึ่งเข้ามาในตัวแรกในในกทม การใช้งานเนี่ยผมขออนุญาตพูดเจาะในเรื่องของ DMR ก่อนละกันนะการใช้งานก็ค่อนข้างจะไม่ยุ่งยากอะไรถ้าเรารู้จักนะครับแต่ว่า มันก็จะแตกต่างกับการใช้งานของอนาล็อกพอสมควรนะครับอนาล็อกก็จะง่ายๆนะครับถ้าเป็นวิทยุทั่วไปเราก็กด กดปั๊บเนี่ยมันก็จะเข้าความถี่หนึ่งแล้วก็ส่งอีกความถี่หนึ่งก็แค่นั้นเอง หลักการของ repeater ใน Digital DMR เนี่ยก็เหมือนกัน นะครับก็คือกดที่ความถี่หนึ่งส่งความถี่หนึ่งความถี่ที่เราได้รับอนุญาตให้ใช้งานก็คือความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดหกสองห้า นะครับและส่งก็คือลบหกร้อยเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องมีโทนอะไรเพราะว่าเป็นระบบดิจิตอล นะครับคำถามคือว่าถ้าเรามีเครื่องอนาล็อกแล้วไปฟังเนี่ยจะจะรับได้ไหม รับได้ครับแต่เสียงมันฟังไม่รู้เรื่องมันจะเป็นเสียงเป็น noise เป็นเสียงรบกวน นะครับดังนั้นก็ถ้าฟังให้เปิดฟังแล้วมันก็จะเกิดความรำคาญนะครับก็ไม่แนะนำให้เปิดฟัง ก็ควรจะต้องหาเครื่องที่เป็น ดิจิตอลมามาใช้ปัจจุบันนี้ก็มีขายตามท้องตลาดนะครับก็ราคาไม่ไม่สูงอะไรไปไปลองลอง หาหาดูได้นะครับการใช้งานเราก็ตั้งความถี่ตั้งความถี่เหมือนกับ ที่เราคุ้นเคยในอนาล็อกนะครับแล้วเราก็กด ส่งมันก็จะทวนสัญญาณทวนสัญญาณกลับมาอีกช่องหนึ่งแค่นั้นเองแต่มันมีความซับซ้อนขึ้นเนื่องจากมันเป็นดิจิตอลนะครับมันก็จะมีความฉลาดขึ้นเราเรียกว่าความฉลาดแล้วกันส่วนที่หนึ่งเลยคือ ถ้าเราติดต่อไม่ถึงเนี่ย มันจะส่งสัญญาณมาว่าเราติดต่อไม่ถึงนะครับไฟเนี่ยมันจะกระพริบ นะฮะแต่ถ้าเราติดต่อถึงมันก็จะส่งว่าไฟแดงก็จะค้าง นะซึ่งมันทำให้เรารู้ว่าเราส่งข้อความไปเนี่ยมันถึงไม่ถึงสัญญาณบางทีสายอากาศของเราเนี่ยมันติดตัวเครื่องมามันเล็กๆมันอาจจะไม่ถึงหรือเราเราอยู่ในจุด ที่มุมอับเราเรียกว่ามุมอับเนี่ย กำลังส่งหรือแบตเตอรี่อาจจะโลก็ ส่งไม่ถึง เจ้า ดี เอ็ม อาร์ Repeater ตรงนี้มันก็จะ ตรวจสอบให้เราแล้วจะแจ้งมาไฟแล้วก็จะพริบเราก็จะดูไฟ นะครับส่วนที่สองเลยเนี่ยในการใช้นอกจากที่เราจะคุยกันระหว่างในใน coverage area ของ repeater แล้วเนี่ย เราก็สามารถจะเอา repeater ตัวนี้เราเรียกพูดกันแบบบ้านๆแล้วกันเอาไปต่อเชื่อมต่อกับระบบ เพื่อให้มันเข้าอินเทอร์เน็ตไป hook up กับ ใน channel ที่มันต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับในภาษาที่เราเรียกกันเราเรียกว่า talk group นะฮะ talk group มันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นแชทถ้าเราเราเข้าใจเหมือนเป็นเป็นห้องแชทในเหมือนในไลน์แต่มันจะมีหลายห้อง นะครับปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยที่เราใช้หลากหลายเองก็จะมีอยู่ สามสี่ ห้องนะครับ ก็ก็คือเราเรียก ที จี ย่อมาจาก Talk Group เนี่ยแหละ ที จี ห้าสองศูนย์ ก็เป็นห้องประเทศไทยนะครับเหตุผลที่เป็นให้ห้าสองศูนย์จริงๆอยู่ๆเราตั้งเองไม่ได้นะเราก็ต้องประสานงานกับทางหน่วยงานที่เขาดูแลทางต่างประเทศเราก็กำหนดมาว่าของเราก็คือห้า ห้าสองศูนย์เป็นห้องหลัก ก็เหมือนช่องเรียกขานเราต่างชาติที่เขาอยากจะติดต่อเรามาเขาก็อาจจะเปิดมาจากใน talk group ของเขาแล้วเขาเรียกเข้ามาเราก็จะสามารถที่จะทราบว่า location ที่เขาอยู่เนี่ยผ่านระบบ เอ พี ไอ เอส นะครับ เอฟ ไอ ท่านก็สามารถเข้าไปดูก็จะรู้ว่าอยู่ตรงไหน นะนี่ก็คือประโยชน์ที่เราใช้งานผ่านเจ้า Digital Radio หรือที่เราใช้ก็คือระบบใน ดี เอ็ม อาร์ วันนี้นะครับคำถาม ต่อไปว่าถ้าผมอยากจะเริ่มต้นเนี่ยในการใช้จะจะเริ่มทำยังไง นะครับต้องต้องมีใบอนุญาตเพิ่มเติมจะต้องเป็นขั้นกลางขั้นสูงอะไรอย่างนี้ไหม คำตอบคือไม่จำเป็นครับถ้าท่านมีใบอนุญาตวิทยุสมัครเล่นขั้นต้นอยู่แล้ว เพียงพอครับ ก็ ท่านก็สามารถเดินไปหาซื้อนะครับปัจจุบันก็จะมีวิทยุหน้าตาอย่างนี้นะครับท่านก็ไปซื้อแล้วก็ที่เป็น ดี เอ็ม อาร์ นะครับจากนั้นก็ มันจะซับซ้อนกว่าวิทยุ อนาล็อกนิดนึงอนาล็อกท่านก็สามารถที่จะใส่ความถี่แล้วก็คุยได้เลยใช่ไหมครับแต่ในดิจิตอลท่านจะต้อง ใส่ข้อมูลตัวเอง ไอ ดี นะท่านก็ลงทะเบียนว่า ไอ ดี คืออะไรเขาก็จะให้ ไอ ดี ของท่าน ซึ่งจะท่านใช้เก็บไว้เป็นติดตัว เป็นหมายเลขติดตัว ไว้
Foxtrot Yankee Kilo Echo Two One Foxtrot Yankee Kilo H Zero Oscar November India ครับ
นะครับ เนี่ยแล้วมีคนเรียก มาก็จะมีข้อมูล นะครับ อันนี้ผมรับ repeater ก็จะมีข้อมูลของคนเรียกพอดีมีคนเรียกเพื่อนเรียกเข้ามามันมี call sign มีชื่อนะครับ ก็จะ ก็จะรับได้ ย้อนมาเรื่องของ ไอ ดี ท่านลง ไอ ดี เรียบร้อย ท่านใส่ ไอ ดี ใส่ชื่อนะครับ ลงไป แล้วท่านโปรแกรมเครื่องก็จะรู้จักว่าใครเป็นเจ้าของเครื่อง เวลาท่านกดคีย์มันก็จะส่งข้อมูลเหล่านี้ไป ผู้รับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีผู้รับสักครู่เขาก็กดคีย์มา เราก็จะขึ้นหน้าจอหมดว่า ชื่ออะไร นามสกุลอะไร <coughs> call sign อะไรอยู่ที่ไหนนะครับ ก็จะจะมีข้อมูลครบถ้วน เราก็จะรู้นะครับ รวมทั้งท่านท่านจะสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ก็ได้ผ่านส่งเป็นข้อมูล หรือนะครับท่านจะคุยแบบ private ก็ได้นะปกติเราคุยกันเป็นกลุ่มได้ยินกันหมดวันนี้ท่านต้องการที่จะคุย เป็น private หนึ่งต่อหนึ่งก็สามารถที่จะเลือกเข้าไปคุยเป็น private ได้ นะมันจะมีฟังก์ชันพวกนี้เยอะแยะมากเลย ค่อยๆเรียนรู้คงคงเล่าให้ฟังในพื้นที่จำกัดแค่นี้ ไม่หมดนะครับ หลักๆก็คือตอนนี้เรามีดิจิตอล เรามี digital repeater นะครับในระบบ DMR นะที่ให้บริการเพื่อนนักวิทยุสมัครเล่นทุกคนนะครับ ทุกคน ใช้นะครับ เพียงแต่ว่าท่านต้องมีวิทยุที่เป็น DMR System แค่นั้นเองนะครับ หลักๆก็มีกี่ยี่ห้อท่านก็ลองไปดูๆเอา แล้วก็มาใช้นะครับ เพียงแค่นี้ท่านก็ใช้ได้แล้ว ส่วนท่านที่คำถามว่า เอ๊ะแล้วอย่างนี้ผมก็คุยได้เฉพาะในพื้นที่ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วก็ใช่ แต่ไม่จำกัดแค่นั้น อีกข้อหนึ่งก็ข้อดีผมก็คงต้องพูดถึงก็คือเรื่องของการใช้ hotspot hotspot เป็นอุปกรณ์เล็กๆนะครับ ซึ่งเราสามารถสื่อสารกับ hotspot ผ่าน ท่านท่านอยู่ที่จังหวัดที่ไกลขึ้น ยกตัวอย่างท่านอยู่ที่เชียงราย หรือท่านอยู่ที่แม่ฮ่องสอนหรือยะลานะครับ ท่านต้องการคุยกรุงเทพเนี่ย ท่านผ่าน hotspot มา hotspot ก็จะทำหน้าที่รับสัญญาณนะฮะวิทยุของของที่ท่านคุยตรงนี้เข้ากับตัว hotspot ตัว hotspot เองก็จะทำหน้าที่ ส่งสัญญาณวิ่งผ่านระบบอินเทอร์เน็ต แล้วก็จะวิ่งเข้ามาที่ผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วก็วิ่งเข้ามาที่ repeater DMR นะครับ ถ้าท่านกำหนดช่องทางถูกต้อง ช่องทางที่ถูกต้องคือเราเราเรียกว่าห้องห้องแชทนั่นแหละ talk group ของเราที่เราคุยกันสักครู่เนี่ยอพอได้ปั๊บเนี่ยมันก็จะไปออกที่ repeater ดังนั้น ผมอยู่ที่กรุงเทพผมก็ใช้เจ้า Handy ผมเนี่ยคุยผ่าน repeater เสียงของผมใน talk group ก็จะไปวิ่งผ่านระบบเข้าไป ไปที่ จังหวัดไหนก็แล้วแต่หรือหรือประเทศไหนก็แล้วแต่ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ท่านก็มีอุปกรณ์ hotspot เล็กๆเปิด ท่านก็สามารถส่งสัญญาณเข้าวิทยุท่านก็ถือวิทยุตัวนั้นท่านก็วางไว้ในกระเป๋าวางไว้ในบ้านวางไว้ในรถนะครับท่านก็คุยดังนั้นท่านกับผมก็จะคุยกันได้ผ่านระบบ DMR นะครับแล้วเพื่อนๆก็จะได้ยิน ข้อจำกัดก็ไม่จำกัดเฉพาะพื้นที่ในกรุงเทพนะครับมันก็จะได้ทั่วประเทศนะ นี่คือนี่คือข้อดีนะเอาคร่าวๆก่อนวันนี้นะครับก็จะมีอีกมากมายค่อยๆเรียนรู้เดี๋ยวมีโอกาสก็ จะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆมาลองทดสอบทดลองใช้กันเยอะๆนะครับทางทางสมาคมเองก็ คิดว่าการติดตั้ง DMR ครั้งนี้ DMR Repeater ครั้งนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนนักวิทยุสมัครเล่นทุกคนแน่นอนครับเป็นของใหม่แต่ว่าก็อย่าเพิ่งกลัวกับมันลองทดสอบทดลองดูนะครับ ขอบคุณครับ